21 วันเปลี่ยนนิสัย วันนี้จะมาคุยเรื่องของเทคนิคในการพัฒนาตัวเองนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงนิสัย สร้างนิสัยใหม่ๆ ด้วยทฤษฎี 21 วันนั่นเองครับ พฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนเคยชินนะครับ แบบไม่รู้ตัว ก็จะมักจะถูกเรียกว่านิสัยครับ หลายคนนั้นเปลี่ยนนิสัยยากมากเลยทีเดียว มีวิธีหนึ่งครับที่สามารถจะทำให้เราเปลี่ยนนิสัยได้กับทฤษฎี 21 วันนะครับ ทฤษฎี 21 วันคืออะไรนะ เป็นดร.แม็กเวลล์ มอลนะครับ เป็นผู้ริเริ่มทฤษฎี 21 วัน 21st Day Habit Theory นะครับ ซึ่งก็ตีพิมพ์ในหนังสือที่ชื่อว่า Psycho Cybernetic นะครับ โดยหลักการของมันก็คือว่า เราจะใช้เวลา 21 วันในการเปลี่ยนนิสัย โดยการทำพฤติกรรมซ้ำๆตลอดต่อเนื่อง 21 วันไม่หยุดนั่นเองครับ หากทำได้ก็จะกลายเป็นพฤติกรรมแล้วจะกลายมาเป็นนิสัยใหม่ๆของเรานั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆเป็นการสร้างนิสัยใหม่แทนนิสัยเดิมนั่นแหละ แต่ต้องใช้เวลา 21 วันต่อเนื่องนะครับ ฟังดูก็เหมือนกับไม่ยากนะครับ แต่ความยากก็คือต้องบังคับตัวเองให้ทำสิ่งใหม่ๆ โดยไม่เผลอทำนิสัยเดิมนะครับ แล้วก็ต้องฝืนตัวเองต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วันนะครับ ห้ามหยุด นะแบบนี้ทฤษฎี 21 วันเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานการฝึกภาษาการปรับเปลี่ยนแปลงนิสัยนะครับ โดยทั่วไปคนที่ทำได้ 21 วันติดต่อกันแล้วก็มักจะ สำเร็จนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือเพิ่มนิสัยใหม่ๆนั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างนิสัยที่น่าสนใจที่จะดีต่อสุขภาพก็คือ การดื่มน้ำนะครับ ดื่มน้ำให้ได้วันละ 8 แก้วหรือ 2 ลิตรนะ ก็คือเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ร่างกายได้รับน้ำเพียงพอบางคนเนี่ยดื่มน้ำวันนึงแค่ไม่กี่แก้วเองนะ ต้องดื่มให้ได้ 8 แก้วนะหรือ 2 ลิตร ถ้าไม่รู้ว่าดื่มไปเท่าไหร่ก็อาจจะใส่เหยือกใส่ ขวดเอาไว้นะครับ ที่มี 2 ลิตรว่าต้องกินให้หมดในแต่ละวันนะ แล้วก็แบ่งแต่ละวันเนี่ย จะกินแก้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 นะตอนไหนนะครับ ก็เป็นการสร้างนิสัย นิสัยนี้ก็ถือว่าดีต่อสุขภาพ เพราะว่าการดื่มน้ำได้เพียงพอนั้น ก็มีส่วนช่วยทำให้ผิวพรรณ ดีนะครับ แล้วก็ช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง อย่างข้อที่2นะครับก็คือการนอนหลับให้เพียงพอหลับลึกหลับให้ต่อเนื่อง ซึ่งเริ่มจากการนอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นนอนให้ตรงเวลาเท่านั้นเองนะครับ ถ้าทำให้ได้ 21 วันนั้น นิสัยตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนนะ แต่ก่อนเรานอนดึก เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองลองเปลี่ยนเหลือ4ทุ่มนะครับ แล้วก็นอนเวลาเดิมตื่นเวลาเดิมเป็นประจำนะ ก็จะช่วยทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นแล้วก็ มากขึ้นได้เพียงพอนั่นแหละในแต่ละวันนะครับ บางคนนั้นไม่รู้ตัวนะครับว่านอนไม่พอจนสับพงกนะ ตาดำเป็นหมีแพนด้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นนิสัยอย่างหนึ่ง ที่น่าสนใจในการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองนั้น มีสุขภาพที่ดีโดยการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ต่อมาครับนิสัยที่ 3 ที่จะส่งผลต่อสุขภาพก็คือ การรับประทานอาหารแค่วันละ1จานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับแล้วก็ลดข้าวลดเนื้อเพิ่มผักลงไปนะ ถ้าทำต่อเนื่อง21วันแน่นอนว่าน้ำหนักต้องลดนะครับถ้าเกิดแต่ก่อนกิน2จาน3จานกินขนมจุบจิบกินน้ำหวานนะถ้าเกิดเราเปลี่ยนบอกว่ากินแค่มื้อละ1จานเท่านั้นนะครับแล้วในมื้อเนี่ยก็ต้องลดปริมาณข้าวลดปริมาณเนื้อเน้นไปที่ผักผลไม้นะครับมากขึ้นนะแล้วก็ลดไม่กินของน้ำหวานนะครับลดของกินจุบจิบระหว่างมื้อทำให้ต่อเนื่อง21วันนะครับเชื่อว่า จะสามารถลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักตัวเองได้ถ้าใครมีน้ำหนักเกินนะ ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็สุขภาพก็จะดีด้วยถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะเช่นกินข้าวไรเบอรี่นะลดการกิน ลดไม่กินพวกเนื้อมันๆนะครับเน้นปลาเน้นผักแบบนี้ ทำจนเคยชินให้ต่อเนื่อง21วันนะไม่เผลอใจหลุดไปกินพิซซ่าไปกินแฮมเบอร์เกอร์อะไรแบบนี้นะครับ ตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับที่จะช่วยทำให้ ดีกับตัวเราก็คือการอ่านหนังสือ นะครับให้ได้สัก15นาทีในทุกวันนะ15นาทีก็จะได้ประมาณ 2-3 หน้า4หน้า5หน้าก็แล้วแต่คนนะก็การอ่านเป็นประจำต่อเนื่องในทุกวันเนี่ยเชื่อว่าจะได้พัฒนาตัวเองบ้างนะครับเพราะเดี๋ยวนี้คนเราไม่ค่อยอ่านหนังสือเลยนะแล้วการอ่านหนังสือนั้นก็ยังมีส่วนช่วยในการฝึกสมาธิได้อีกนะเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะฝึกการจดจ่ออะไรนานขึ้นนะเพราะในปัจจุบันนั้นทำสิ่งต่างๆมากมายนะทำให้สมาธิหรือจิตไม่ค่อยอยู่กับเนื้อตัวนะการอ่านหนังสือก็เป็นการพัฒนาความรู้ใหม่ๆรวมทั้งเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะครับหรือใครจะฝึกสมาธิก่อนนอนสัก15นาทีด้วยก็ดีมากๆเลยทีเดียวทำให้เป็นประจำนะครับ และข้อหนึ่งนะครับถ้าเกิดเปลี่ยน21วันเลยดีแน่ๆเลยก็คือการออกกำลังกายนะออกกำลังกายให้ได้วันละ30นาทีในทุกๆวันนะก็จะดีมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องพยายามลุกมาออกกำลังกายเป็นประจำนะครับเพื่อกระตุ้นนะครับในการที่จะสร้างไขมันดี HDL ด้วยนะเพิ่มไขมันดีก็จะไปช่วยลดพวกคอเลสเตอรอลหรือไขมันที่ไม่ดีเป็น HLDL กับไตรกลีเซอไรด์นะครับ ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของโรคหลอดเลือดต่างๆนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นแล้วออกกำลังกายก็ burn พลังงานด้วยแหละทำให้ไม่อ้วนนะครับแข็งแรงมีแรงต้านนะลองทำเป็นประจำนะครับ30นาทีในทุกวัน หรือออกกำลังกายแบบ cardio หน่อยนะหนักหน่อยนะครับต่อเนื่องนะครับ หรือบางคนก็ออกกำลังกายช่วงเช้านะครับรำไทเก๊กเต้นโยคะอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าก็เป็นวิธีหนึ่งแหละที่ถ้าทำ21วันแล้วผมเชื่อว่าร่างกายหรือสุขภาพองค์รวมนั้นต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับลองนำไปทำไปใช้กันดูนะครับสำหรับ21วันเปลี่ยนนิสัยครับ